ZS EV เตรียมออกรุ่นใหม่บอกเลยตอบโจทย์คนไทยแน่นอน ในสภาวะความเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์เมืองไทยที่คาดเดาได้ยากเช่นนี้ ก็ทำให้มีค่ายรถบางค่ายและรถบางประเภท ประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง อาทิ การมาของ MG ZS และ MG HS ที่มาได้ถูกจังหวะ เพราะตลาด SUV เมืองไทยกำลังอยู่ในจุดเฟื่องฟูที่แท้จริง และรวมถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Mitsubishi Xpander ที่สามารถกินยอดขายได้ยาวเดือนละ 1,200 ถึง 1,400 คัน โดยเฉลี่ย เนื่องจากการออกแบบรถที่เน้นความเป็น crossover SUV ที่โดนใจคนไทย แต่ก็ยังสามารถนั่งได้ถึง 7 คนอย่างไม่เบียดเสียดกัน แต่ถ้าหากนับเฉพาะแบรนด์ MG แล้วเราก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าจับตาโดยมีนัยสำคัญ เพราะนอกจาก MG ประสบความสำเร็จกับตลาด SUV ในไทยอย่างสูงแล้ว MG ก็ยังประสบความสำเร็จกับรถ EV ในไทยอีกด้วยเช่นกัน ถึงแม้ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม เพราะรัฐบาลยังไม่ได้ลงมาสนับสนุนด้านระบบสาธารณูปโภค และการมอบส่วนลดสำหรับการซื้อรถยนต์ EV แต่ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าตลาด EV ในไทยก็มีสิทธิ์เกิดได้นะครับ ถ้าจังหวะและเวลาเหมาะสมจริง รวมถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาลไทย ล่าสุด MG กำลังวางแผนเปิดตัว ZS EV ที่มีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถึง 500 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นการเสริมทัพ mg zs ev รุ่นปัจจุบัน ที่มีระยะทางวิ่งสูงสุด 337 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งแหล่งข่าวเขาบอกว่า mg zs ev รุ่นวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตรนั้น จะเตรียมทำตลาดในประเทศอินเดียอีกด้วย และที่สำคัญ MG ค่อนข้างมุ่งมั่นกับเทคโนโลยี EV ทั้งในไทยและรวมถึงอินเดีย เพราะตอนนี้ SAIC ก็ลงทุนในตลาดอินเดียพอสมควร ถึงขั้นจะเตรียมผลิตชิ้นส่วนในประเทศอินเดียสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และอาจเริ่มประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และส่วนประกอบสำคัญของรถไฟฟ้าในประเทศอินเดียอีกด้วย สำหรับ mg zs ev รุ่นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่วิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ก็น่าจะมีสิทธิ์นำเข้ามาจากจีนทำตลาดในไทยผ่าน FTA 0% ก็เป็นไปได้นะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ